เอา ตอนนี้เองลาเป็นมาเฝ้าเดียวดายเที่ยวพวกลาเมื่อวันผู้ไว ผู้แก่โดนจะคอโดนจะคอ
สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันใน map Muyong Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาผลไก่แล้วก็ตามด้วยดาบคู่ Kirito จะมีดาบหินแล้วก็จะมีดาบไก่แล้วก็ตามด้วยสอนหาหมัด KJ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างนี้หายังไงขอบคุณรหัสจากน้องไทยแลนด์ที่ให้พี่ยืมรีวิวนะครับนี่ฮะน้องไทยแลนด์ไอ้หนุ่มโลลินะครับนี่ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นโลลิเพราะว่าหน้าตาเขาแอ๊บแบ๊วครับผมนี่ฮะอ่าไอ้หนุ่มโลลินะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนหากันดีกว่าเริ่มตั้งแต่ผลไก่นะครับซึ่งผลไก่เนี่ยจะไม่สามารถสุ่มตรงนี้ได้นะผู้ชมผมลองสุ่มประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยปกติจะได้นะครับแต่มันไม่ได้ครับนี่ฮะจะไม่สามารถสุ่มได้มันต้องสุ่มตรงนี้ นะครับ นี่เราต้องใช้เพชร หนึ่งพัน ในการสุ่มนะคุณผู้ชมสุ่มไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้นะครับนี่ฮะจะมีไอ item ต่างๆด้วยแต่ว่าผลไก่จะอยู่ที่นี่นะครับเราก็สุ่มเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้นะคุณผู้ชมพอเราได้แล้วมันจะชื่อคำว่า chicken food ภาษาไทยจะชื่อว่าไก่นะนี่ภาษาไทยเป็นคำว่าไก่ไอ้ร้านเนี้ยไอ้ร้านนี้ไม่ drop นะต้อง drop ร้านนี้ครับนี่คุณผู้ชมนะฮะเราก็ต้องมาสุ่มจากร้านนี้นะครับผมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลไก่กันดีกว่าว่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงท่าที่หนึ่งเลยเป็นการแบบว่าเรียกตุ๊กตายางไก่ออกมานี่ ตุ๊กตายางไก่นะฮะมันจะเป็นการบีบแล้วก็จะมีเสียงไก่ออกมาแบบนี้เนาะนี่ ไอตัวนี้ <laughs> นะอ่าก็จะเป็นตุ๊กตาไก่นะคุณผู้ชมส่วนที่สองครับท่าที่สองจะเป็นการยิงไก่นะนี่ X X X นะครับนี่ฮะ X X X นะครับผมนี่ฮะนี่ก็คือท่าที่สองครับผมนี่ ตักกะตักนะนี่คือเสียงไก่นะคุณผู้ชมตักกะตักนี่ฮะนี่คือท่าที่สองแล้วก็ท่าที่สามคือกดตัว V เป็นการแปลงร่างครับนี่ฮะอ่ายูนิฟอร์มไก่หรือว่าแปลงร่างเป็นไก่นี่เองแต่ว่า <laughs> มันยังเห็นตัวเราอยู่นะฮะนี่ฮะท่าที่หนึ่งก็จะไม่เปลี่ยนไปเลย นี่อ่าท่าที่สองตักกะตักนะฮะ อ่าก็จะมีทั้งหมดสาม skill ท่าบินไม่มีมีแต่มีแต่ตัว Z X V C กดไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากดตัว V ครั้งหนึ่งมันจะตายนี่ กดตัว V ครั้งหนึ่งมันจะตายครับผมนี่ฮะถ้าเรากลับร่างครับคุณผู้ชมเออนี่ก็คือผลไก่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวจะมาสอนทำหมัด KJ นะคุณผู้ชมแล้วก็ขั้นตอนแรกเลยให้เราไปหาสองอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการหาก็คือให้เราไปลง dungeon ที่โลกสองนี่ให้เรามาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับ อันนี้คือเกาะแรกนะแล้วก็มาที่ประตูตรงนี้แล้วก็ warp เข้าประตูฮะแล้วก็เลือกไปช่องที่สุดท้ายเลยมันจะเป็นเกาะฉลามนะครับให้เราไปที่เกาะฉลาม แล้วก็วิธีการไปโลกสองก็คือเราต้องฟาร์มเวลจนถึงหนึ่งแสนนะครับเลเวลหนึ่งแสนสามารถ warp ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะไปโลกสองแล้วครับคุณผู้ชมนี่ อ่าถ้าเลเวลไม่ถึงแสนจะจะไปไม่ได้นะฮะนี่ฮะก็นี่ก็คือหน้าตาโลกสองนะครับ พอเรามาที่โลกสองแล้วนะผู้ชมให้เรามาที่ตรงนี้อันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมแล้วก็มาที่ด้านหลังครับผม ด้านหลังเกาะแรกจะมีเกาะตรงนี้นะให้เราไปที่เกาะนู้นเลยครับผมไปเลยครับอ่าพอเรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชมครับให้เราลง dungeon ตรงนี้นะ ไอ้สองอย่างเนี้ยจะ drop จากการลง dungeon โอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะคุณผู้ชม เอาละครับก็สมมติว่าคุณผู้ชมเข้ามาใน dungeon นะ dungeon จะเป็นที่มืดๆแบบนี้เนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีบอสอยู่ตัวเดียวนะครับให้เราเนี่ยไปหาผลไก่มานะผลไก่บอกเลยว่าลง dungeon สบายนะครับนี่ ตีไปเลยแล้วเราก็หาสองอย่างนี้จากการลง dungeon โอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่รู้เราพอพอได้แล้วเนี่ยมันจะ drop เข้าเข้าตัวเราเลยนะครับ พอเราเข้าตัวแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยเวลาได้มันจะเข้าตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมนะพอเราพอเราเกลือใช่ไหมสมมติว่าเราเกลือเนี่ยให้เรากดไปที่ช่องที่สองมันจะเริ่มใหม่กดช่องแรกเข้าไปเล่นเกมแต่ว่ากดช่องที่สองจะเริ่มใหม่นะครับมันจะเริ่ม dungeon ใหม่นี่ อ่าเราก็หาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครับพอได้สองอย่างนี้แล้วให้เราเนี่ยกลับไปโลกหนึ่งได้เลยครับผมนะอ่ะวิธีกลับโลกหนึ่งก็คือออกเกมเข้าใหม่ก็ได้ครับคุณผู้ชมพอเรามาถึงแล้วให้เราไปที่เกาะอีเวนต์ข้างหน้าเกาะแรกเลยครับผมนี่ฮะเกาะอีเวนต์นะครับหลังจากที่เรามานะครับให้เราหาสองอย่างนี้มันจะชื่อว่าหัว เค เจ แล้วก็ตามด้วยติดร่างกายก็คือ body เนาะหาไปเลยสองอย่างนี้โอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองอย่างนี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมหาจากการลง dungeon ตีเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับผมพอเราได้สองอย่างนี้จากการลง dungeon แล้วก็ตามด้วยหัว เค เจ แล้วก็ร่างกาย เค เจ นะครับเราได้ครบทุกอย่างแล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะ ได้ปุ๊บมีครบทุกชิ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยครับผมนี่ฮะเราก็จะได้หมัด เค เจ มาใช้แล้วก็ต้องรีบหาด้วยเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์นะครับผมนี่ฮะอ่ะมาดู skill กันดีกว่าการต่อย อ่าการต่อยจะเป็นอย่างนี้นะครับผม skill แรกครับจะเป็นการจับล็อกนี่ แล้วก็ต่อยรัวๆแล้วก็อ้อมตัวแล้วก็ถีบฮะนี่ฮะนี่คือ skill ที่หนึ่งนี่ skill ที่สองครับก็จะเป็นการอาฟาดหางจระเข้ นี่ฮะฟาดหางจระเข้ skill สามจะเป็นการทำท่าแบบเนี้ยเนี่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 ย บับ มันจะมีออร่าออกมาแล้วก็ตายเลยนะครับนี่ฮะนี่ก็คือท่าที่สามท่าท่าที่หนึ่งคือการจับล็อก แล้วก็ต่อย บับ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  แล้วก็อ้อมมาถีบอย่างนี้เลยฮะฟาดหางจระเข้ท่าสองท่าสามคือพึบ นี่นะฮะนี่ก็คือหมัดเคเจ นะอาจจะดูไม่ค่อยเก่งแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเก่งอยู่นะนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูพลังกันต่อไปก็คือดาบ Kirito คู่กันดีกว่าครับผม เอาละฮะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดาบ Kirito กันดีกว่านะครับก็ขั้นตอนแรกให้เรามาที่ตรงนี้นะครับเกาะแรกครับผมนี่มันจะอยู่เกาะแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ Kirito จะเกิดทุก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคุณผู้ชมแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยตีบอส Kirito ตรงนี้แล้วก็หาสิ่งนี้ใบมีดสีฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใบมีดสีดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สองอย่างนี้นะ พอเราได้สองอย่างนี้จากการตี Kirito แล้วเนี่ยนะครับนี่มันจะเกิดทุกสองนาทีเนาะพอเราได้สองอย่างนี้แล้วให้เราไปที่โลกสองครับผม ซึ่งโลกสองเนี่ยนะให้เรามาที่เกาะแรกตรงนี้นะฮะ มาที่เกาะแรกตรงนี้แล้วก็ warp ไปที่ประตูนรกนะครับแล้วก็เลือกไปที่เกาะปลาฉลามนี่เกาะสุดท้ายเลยนะครับ warp ไปปุ๊บนะฮะเราก็มาเราก็จะมาที่นี่นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็มาที่ตรงนี้ฮะ วิธีการไปโลกสองก็คือเลเวลต้องถึงหนึ่งแสนนะครับพอถึงหนึ่งแสนจะสามารถไปโลกสองได้นี่ไปเลยครับผม พอคุณผู้ชมมาแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมอันนี้คืออันนี้คือเกาะแรกโลกสองใช่ไหมคุณผู้ชมให้เราหันไปตรงข้างหน้าเกาะแรกโลกสองนี่ ไปข้างหน้าครับแล้วก็ dash ไปครับ dash ไปเลยครับผม จะมีเกาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ dash ไปต่อครับมันจะมีเกาะต้นไม้ยักษ์นี่ไปเลยครับผมนี่ฮะนี่ฮะเกาะต้นไม้ครับผม พอเรามาถึงเกาะต้นไม้แล้วนะคุณผู้ชมให้เราหาไม้แข็ง ไม้แข็งโอกาส drop อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตรงนี้เลยแล้วก็หาไม้แข็งไปแล้วครับคุณผู้ชมนะหาจากการตี monster พวกเนี้ยนะครับ ตีไปเรื่อยๆพอเราได้แล้วนะครับไม้แข็งแล้วก็ตามด้วยดาบดำดาบฟ้าเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้จะมี Kirito นี่ นี่คือ เอ็น พี ซี Kirito ให้เราเอา Blue Blade นะครับแล้วก็ Black Blade แล้วก็ตามด้วยไม้แข็งมาแลกแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ดาบ Kirito มาใช้แล้วนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่าว่าดาบ Kirito จะเป็นยังไงนะนี่การวิ่ง หน้าตาดาบจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่ครับแล้วก็การฟันครับ ฟันโคตรเร็วเลยนะครับโคตรเร็วเลย Kirito เอ๋ยนี่ฮะ ฟันเร็วมากนะครับ ดูดิ ฟันโคตรเร็วนะฮะ skill แรกเลยนะฮะจะเป็นท่านี้ เป็นการยิงคลื่นนะครับผม skill ที่สองครับ เป็นการยิงออร่าสีขาวออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็ skill ที่สาม เป็นการยิงคลื่นสีดำฟ้าสีดำขาวนะครับนี่ฮะ skill ที่สี่ skill ที่สี่ไม่มีมีแค่สาม skill ครับนี่ฮะท่าแรก ท่าสองแล้วก็ตามด้วยท่าสามนะครับแล้วก็ท่าฟันนี่ การฟันฟันโคตรเร็วนะฮะเหมือนอาเรนเลยอาเรนใน อาร์ วี นะครับนี่ฮะ โคตรเร็วฮะอ่านี่ก็คือดาบ Kirito นะคุณผู้ชม เนี่ยตอนแรกคิดว่าทำยากนะทำโคตรง่ายเลยครับผมนี่ฮะโอ้โหแต่ว่าความแรงไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าอู้ได้ไม้แข็งด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ ไอ้น้องคนนี้เนี่ยน้องโลลิใช่ไหมเขาน่าจะไม่ได้อัพดาบอัพนี่หว่าแต่ไม่ค่อยแรงเลยอะหรือว่าไอ้ตัวนี้มันถึกเกินไปนะฮะ แต่ดาบไก่ผลไก่ตีแต่ผลไก่แม่งตีเข้าเออผลไก่ตีเข้าเฉยแต่ดาบ Kirito ฟันไม่เข้า <laughs> นะฮะอ่ะโอเคก็ไปดูดาบหินกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนทำดาบหินนะครับนะซึ่งดาบหินเนี่ยวิธีการทำให้เรามาที่โลกสองก่อนนะฮะนี่โลกสองก็ซึ่งจะไม่สอนแล้วกันนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้เกาะแรกนะครับ มาเกาะแรกโลกสองนะครับแล้วก็มาที่มุมนี้ แล้วก็หันไปตรงนี้ครับมันจะมีเกาะที่มีรูปปั้นอยู่ทางนี้ครับผม ตอนแรกมันจะไม่มีเราต้อง dash ไปก่อนนะครับพอ dash ไปมันก็จะมีเกาะที่มีรูปปั้น พอเรามาถึงแล้วเราก็ไปเลยครับผมเกาะที่มีรูปปั้น หลังจากที่เรามาที่นี่แล้วเราก็ไปที่เกาะข้างหลังเกาะรูปปั้นครับผมนี่มันจะเป็นเกาะไก่นี่ข้างหลังเลยนะครับ อ่าข้างหลังจะมีเกาะไก่แล้วก็ไปเลยครับผม และเราก็ตีไก่ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเนี่ยไอไก่ตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่โอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราหา chicken นะโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราได้แล้วเราก็ฆ่าตัวตายแล้วครับเก็บใส่กระเป๋าด้วยนะ item นะครับ ฆ่าตัวตายกลับไปที่โลกอ่ากลับไปที่เกาะแรกนะครับนี่ แล้วจากนั้นครับอันนี้เราก็จะเกิดไปที่เกาะแรกแล้วเราก็ dash ไปข้างหน้าเกาะแรกตรงนี้ dash ไปนะครับ มันจะมีเกาะบอสตรงนี้นะครับเราก็ไปที่เกาะบอสเลยครับคุณผู้ชม หลังจากที่เรามาที่เกาะบอสแล้วเราก็หันไปที่ตรงเสาตรงนี้นะครับนี่เสานี้เลยนะครับ แล้วก็ dash ไปเรื่อยๆ dash ไปเรื่อยๆมันจะมีเกาะหินนะครับนี่นี่เกาะนี้เลยนะครับ อ่าจะเป็นเกาะที่มีรูปปั้นหรือว่าเอ่อก้อนหิน สี่เหลี่ยมนี่ตรงนี้เลยครับเราก็มาเลยครับผมพอเรามาแล้วเราก็ตี monster ที่อยู่ที่นี่ครับมันจะ drop เป็นหินทรงกลมโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราได้แล้วเราก็ทำการ craft ตรงนี้นะครับนี่ craft ตรงนี้แหละครับเราต้องหาไก่ที่หาจากมารีฟอร์ดไก่แล้วก็ตามด้วยหินหินทรงกลมแล้วก็สำหรับใครที่ craft แล้วก็จะได้ดาบทันทีเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาบจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนี่ฮะซึ่งดาบอาหินเนี่ยจะอยู่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะฮะอ่าโอเคดาบหินนะครับนี่ เย็ดเคดาบไมครับหินนะครับอ่ะการฟันครับนี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา skill แรกเลยก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับโอ้โห อันนี้เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะเนี่ยท่าแรกเป็นการยิงหินบล็อกนี่ เป็นการยิงบล็อกนะคุณผู้ชมส่วน skill สองว่าไง อุ้ย เย็ดเคข้อโทษนะฮะ skill สามมีไหม ไม่มี skill สี่ไม่มี skill ห้าไม่มีครับก็จะมีแค่ skill ที่หนึ่งเป็นการยิงหินไปข้างหน้าแล้วก็ skill ที่สองเป็นการยิงหินเหมือนกัน เหมือนกันเดียบเลยนะครับนะแต่ว่ามันโหดมากเลยคือมันยิงเร็วอ่ะ ยิงยั้งเร็วนะคุณผู้ชมเออ เอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนหาดาบไก่นะฮะซึ่งดาบไก่วิธีการทำก็คือให้เรามาที่โลกสองก่อนนะฮะนี่มาที่โลกสองแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมครับหันไปข้างหน้าเกาะแรกตรงนี้นะครับอ่าเกาะแรกโลกสองแล้วก็จากนั้นแล้วก็ dash ไปเลยครับผม dash ไป dash ไปจะเจอกับเกาะบอสตรงนี้แล้วก็จะมีเกาะสีเขียวนะครับแล้วก็จากนั้นครับพอเรา dash ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกับเกาะต้นไม้ครับผมนี่ฮะซึ่งเกาะต้นไม้ก็จะเป็นเกาะนี้ มันจะอยู่บริเวณข้างหน้าเกาะแรกแต่ว่าต้อง dash ไกลหน่อยนะครับนี่ พอเรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชม ให้เราเนี่ยมาตี monster ไม้ครับผมนี่ฮะ โอกาส drop ไม้แข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราหาชิ้นแรกเลยก็คือไม้แข็งนะครับหาจากการตี monster พวกนี้นะพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนี่ เก็บไปเลยครับไม้แข็งหาไปเลยหนึ่งชิ้นพอเราได้แล้วนะครับ อย่างต่อไปก็คือให้เรามาที่ตรงนี้นี่อันนี้คือเกาะต้นไม้แล้วก็หันไปตรงนี้ครับ มาทางนี้ครับคุณผู้ชมนี่มาทางนี้แล้วก็พอเราหันไปทางนี้แล้วเนี่ยเราก็ dash ไปข้างหน้าอีกนะครับเนี่ยมันจะมีเกาะบอสแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเราหันมาทางนี้ใช่ไหม ไปแล้วครับ dash ไปเรื่อยๆครับเราก็จะเจอกับเกาะที่มีก้อนหินนี่ เห็นไหมเห็นไหมมันจะเจอแล้วครับคุณผู้ชม พอเรามาถึงแล้วเราก็ตีบอสหรือว่า monster ที่อยู่ที่นี่นะครับนี่ หาสิ่งนี้หินทรงกลมนะครับโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็หาไปเลยหนึ่งลูกแล้วพอได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชมนะฮะและเราก็ฆ่าตัวตายกลับไปที่เกาะแรกนะครับอ่าฆ่าตัวตายไปเลยครับผม พอเรามาที่เกาะแรกแล้วนะครับเราได้หินทรงกลมกับไม้แข็งไปแล้วนะครับอย่างต่อไปก็คือ chicken นะครับนี่ให้เรามาที่เกาะแรกแล้วก็มาที่มุมนี้นะครับ มาที่มุมนี้ครับคุณผู้ชมเกาะแรกโลกสองนะครับแล้วก็หันไปตรงนี้ อ่าหันไปตรงนี้นะ แล้วก็เดดไปครับมันจะมีเกาะที่มีรูปปั้นนะครับนี่ อ่าซึ่งจะเป็นเกาะที่มีรูปปั้นใหญ่ๆนะครับแล้วเราก็มาที่นี่พอมาถึงแล้วเราก็ไปที่ข้างหลังเกาะที่มีรูปปั้นใหญ่นะครับนี่มันจะมีเกาะมารีฟอร์ดไก่นะครับนี่ตรงนี้เลย แล้วก็ไปเลยครับผมนี่ฮะ และเราก็ตีไก่ที่อยู่ที่นี่นะครับโอกาส drop chicken ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตีไปเลยจนกว่าจะได้ไก่ พอเราได้ไก่เลยนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ มันจะมีไก่ตัวนี้นะครับแม่ไก่ไข่นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถแบบว่า เอามา craft ได้เลยครับผมเราได้ไก่ยิงมาแล้วนะครับเราก็ตามด้วยไม้แข็งนะครับไม้เนื้อแข็งแล้วก็ตามด้วยหินทรงกลม พอมีทุกอย่างแล้วเราก็สามารถแลกได้เลยครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรามาดูดาบไก่กันดีกว่าครับผมฮ่าคลิปนี้อาจจะเสียงแหบหรือว่าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยพอดีว่าทำคลิปตอนเช้าแล้วก็เสียงก็เลยแหบเลยครับผมนี่ ดาบไก่จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นไก่ที่แบบว่าโดนกัดแล้วนะครับผมอ่า skill การฟันนี่ skill แรกครับก็จะเป็นการยิงอะไรยิงไก่แล้วมีไข่ออกมานะครับโอ้โหอย่างเท่ <laughs> เฮ้ยมันโคตรเร็วเลยครับคุณผู้ชม skill สองครับ เป็นการยิงไข่นะครับ skill สองเป็นการยิงไข่ skill สามว่าไง skill สามไม่มีนะก็จะมีแค่ยิงไข่นี่ แล้วก็ตามด้วยยิงไข่แล้วก็แล้วก็ยิงไข่เออมีแค่สอง skill นะครับอ่าก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็สอนเร็วไปก็ขออภัยด้วยพอดีว่าเสียงผมแหบนะครับทำไลฟ์สดมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มันอัดคลิปนะครับก็เลยแบบว่าเสียงแหบนะฮะเอาละครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องไทยแลนด์ไอ้หนุ่มโลลินะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า